เครือวงศ์กรุ๊ป จัดงาน Grand Opening ตลาดวงเจริญ ตลาดในร่มแห่งใหม่ มาตรฐานสากล บนทำเลทองย่านฝั่งธนบุรี บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค โดยรวม หก โซนได้แก่ อาหารสด ฟู้ดคอร์ท ค้าอาหารที่หลากหลาย ของใช้ ค้าส่งแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ กว่า สามร้อย ยูนิต ที่จอดรถมากกว่า สี่ร้อย คัน โดยมีดรเกษีจันทราปภาวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนางสาวอัญชลีศรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา นายรัชตะวงศ์ประเสริฐผล ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ นางสาวน้ำเอกวงศ์ประเสริฐผล ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด นางสาวน้ำหนึ่งวงศ์ประเสริฐผล ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ตลาดวงเจริญเปิดให้บริการทุกวัน เข้าออกได้สองเส้นทางคือเส้นทวีวัฒนากาญจนาภิเษกและเส้นพรานนกสายสี่ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือแอดไลน์ แอดวงเจริญ
ครับผมรัชตะวงศ์ประเสริฐผลหรือว่ามดดำนะครับ เป็นฝ่ายอำนวยการพัฒนาการตลาดนะครับ
นางสาวน้ำหนึ่งวงประเสริฐผลนะคะ เป็นผู้บริหารตลาดค่ะ
อ่านำเอกวงประเสริฐผลค่ะ เป็นอ่าผู้บริหารด้านการตลาด
วันนี้เป็นวันที่เปิดตลาดวงเจริญในเครือวงกรุ๊ปนะครับ ก็คือวันนี้เรามีกิจกรรมมีการแจกทุนให้กับนักเรียนเพื่อการศึกษาครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมชิมแชร์โชว์นะคะ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับลูกค้าที่มาเดินภายในตลาดวันแรกค่ะ มีแจกทอง แจกถุง shopping bag แล้วก็จะมีแจกคูปองเงินสดด้วยค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงตลาดสักนิดนึงว่าเห็นว่าตลาดเราเนี่ยมีการแบ่งชัดเจนเลยฝั่งหนึ่งจะเป็นของสดฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบว่าอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้ว
ครับผมก็คือเราจะมีโซน A ซึ่งเป็นโซนอาหารปรุงสุกแล้วก็โซน B ซึ่งเป็นโซนอาหารสำเอ่ออาหารเนื้ออาหารสดมีพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์ครับผมแล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอ่าเป็นโซนซึ่งมีอ่าครบทุกอย่างไม่ว่าจะร้านนวดร้านทองหรือว่า อ่าร้านขายยา แล้วก็มีรวมถึงร้านตัดขนสัตว์แล้วก็ร้านขายอาหารสัตว์
ตลาดของเรานะคะก็จะมีอย่างอย่างที่ทราบกันว่าจะมีแบ่งเป็นโซนๆเนาะก็เลยจะค่อนข้างสะอาดค่ะ เพราะว่าโซนของสดก็แยกเป็นของสดเลย โซน food court ก็เป็น food court เลยก็เลยจะ ไม่ได้ปนกัน กลิ่นเสียงก็คือจะไม่ปนกันค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น โซนเป็นห้องเช่านะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นโซนโซนเลย และก็มีการแยกขยะ อย่างชัดเจนค่ะ เรามีการให้พ่อค้าแม่ค้าอบรมมาก่อน ที่จะมาสมัครกับเราด้วยค่ะ
Feedback เป็นยังไงบ้างคะจากพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาสมัครอยู่ในตลาดเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
feedback ของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ตอนนี้ก็เต็มทุกล็อกแล้ว ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากพ่อค้าแม่ค้าและ คนเช่าค่ะ ใช่
สำหรับตลาดเราเปิดอะไรยังไง เวลายังไงบ้าง
ตลาดของเรานะคะ จะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มค่ะ ซึ่งโซนของสดเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ตีห้าเลย แล้วโซน food court ก็จะเริ่มที่ เก้าโมงค่ะ คือทุกร้านต้องเปิดก่อนเก้าโมงค่ะ
อยากให้เน้นสักนิดนึงว่าถ้าเกิดใครที่มาที่ตลาดเราค่ะที่จอดรถมีบริการครบครันยังไงบ้างค่ะ
ครับผมที่ส่วนเรื่องที่จอดรถก็จะมีสามร้อยคันหรือว่าเราก็จะมีที่ข้างๆอีกสองไร่ฝั่งนู้นสองไร่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสองไร่ถ้าไม่พอก็สามารถจอดเพิ่มได้ครับผม
ทีนี้มาพูดถึงตัวธุรกิจของวงเจริญว่าตอนนี้เรามีธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะนอกเหนือจากตลาดตรงนี้แล้ว
ตัววงกรุ๊ปเองนะครับจริงๆก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผมเราเริ่มจากเป็นโรงงานผลิตกระสอบพลาสติกสาน แล้วก็เริ่มขยายมาทำอสังหาครับส่วนตรงนี้มันเป็นที่เดิมของวงกรุ๊ปอยู่แล้วซึ่งตลาด ทางบริษัทตลาดวงเจริญก็ได้มีการ คือเราเล็งเห็นเนาะว่าตรงนี้มันเป็นมันมีศักยภาพพอที่จะ เอามาทำตลาด เราก็จะได้พัฒนาพื้นที่แล้วก็เพิ่มมูลค่าที่แล้วก็รอบข้างครับผม
กับการเปิดตลาดในครั้งนี้ตัววงกรุ๊ปเองคาดหวังกับธุรกิจตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อยากให้เป็นแลนด์มาร์คครับผม
ค่ะเราก็คาดหวังให้ตลาดวงเจริญที่นี่นะคะ เป็นศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้งมีครบจบทุกอย่างทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการบริการสินค้าของกินหมูเห็ดเป็ดไก่ pet shop ก็คือจะรวมทุกอย่างในนี้ สามารถหาซื้อครบจบทุกอย่างได้ในตลาดวงเจริญเลยค่ะ
ตลาดวงเจริญที่นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ที่ครบจบที่เดียวเลย ถ้าใครอยากกินอะไรมาตลาดวงเจริญได้กินแน่นอนนะคะ มีทั้งของสดของแห้ง อาหารคาวอาหารหวาน สินค้าบริการอื่นๆด้วยค่ะ